พระเอกดังลั่นที่ไม่มีแฟนสักทีเพราะถูกดีเจมดดำกันซีน ชีวิตจริงยังไม่มีแฟนเราไล่ลำดับความสำคัญก่อน ตอนนี้เราอยากอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้โฟกัสว่าชีวิตนี้เราจะคบใคร เราอยากทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จก่อน ทำให้ชีวิตสบายก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีพลอยได้พูดถึงมดดำคชาภาว่า นางกันซีนเราอยู่เรื่อยๆ นางกันซีนอยู่แล้ว ล่าสุดนางถ่ายรายการออนไลน์ นางก็ประกาศศักดานิดนึง ใครอย่ามาแตะลูกกูนะ อะไรแบบนี้ อย่าจับตัวลูกกู เขาก็สนุกสนานกัน เรื่องแฟนถ้ามีแล้วสบายใจก็มีได้ แต่ถ้ามีแล้วเครียดไม่มีดีกว่า พี่มดดำบอกว่าไม่ต้องมูเรื่องความรักเลย เราใช้ชีวิตให้มีสติพอ